สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางจ้าสวัสดีทั้ง FC ใหม่ FC เก่าด้วยเราจะสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่อง YouTube ด้วยกันจ้าทุกคนทุกท่านเราจะที่มารับชมแนวทางเลยก็ มาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะจ้าเข้ามาแล้วก็ฝาก เป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเราจะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและก็กดกระดิ่งไว้เราจะเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปเราจะแล้วก็เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับแอดจอยวางแนวทางแล้วก็อยู่กับพี่น้อง FC ต่อไปแบบ โดนๆยาวๆเนาะจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ มาพบกับแนวทางหวยรัฐบาลไทยจากงวดประจำของวันที่1เดือน3จาก2567เมื่อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยพารวยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจาก สำหรับผลสรุป แนวทางรัฐบาลไทยของงวดที่แล้วจากวันที่16เดือน2เดี๋ยวมาเบิ่งผลย้อนหลังกันก่อนนะจ๊ะ สำหรับรัฐบาลไทย แอดจอยลงให้2สูตรนะจ๊ะสูตรแรกก็คือจับให้2ตัวบนล่างแล้วก็มีสูตร3ตัวด้วยจ้ะสำหรับรัฐบาลไทยวันที่16เดือน2เลขเด่นแอดจอยให้ไปที่เด่น0กับ6วิ่งรูดจ้า สำหรับผลจ้า395บนล่าง43ผ่านแนวทางของเราผ่านไปเนาะมื้อนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะจ้า สูตรเด่นของเรามี0440เข้ามา4334สำหรับสูตรกันของเรามี24เข้ามา43เนาะจ้า มื้อนี้ก็ฝากตามต่อละกันจ้าสำหรับแนวทางหวยรัฐบาลไทยวันที่1เดือน3จ้าแนวทางของเฮาสีมาตามสูตรหรือบ่สีเดินดีหรือบ่อันนี้ก็รอรุ่นอีกที่หนึ่งเนาะจ้ะรอรุ่นไปพร้อมๆกันเนาะแอดจอยกะ ฝากคำเตือนไว้นิดนึงเนาะจ้ะก่อนสิไปรับชมจ้ะแอดจอยกะคำนวณให้เป็นแนวทางเนาะจะทามักถ้าชอบกะ จังคอยตามเนาะจะทาบ่มักบ่ชอบอันนี้ก็สามารถปล่อยผ่านได้เนาะจะแนวทางตัวเลขทุกตัว มีเข่าแล้วก็มีรุดเนาะจะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง FC ไว้ด้วยละกันจ้า สำหรับ รัฐบาลไทยวันที่1เดือน3ให้เด่นไปที่5กับ8วิ่งรูดจ้า ใส่วิ่งใส่รูดของเฮามักตัวใดชอบตัวใดนำไปวิ่งไปรูดได้จะเด่นอยู่2ตัว5 8วิ่งรูดจับคู่หามี5 5 6 5 7 58 59 50 สำหรับเด่น8วิ่งรูด8จับคู่มี89 89ตามด้วย80 81 82 83สำหรับตัวกันจ้า34สำหรับ34นี่ถ้าจำบ่ผิดของงวดก่อนเนาะงวดก่อนถ้ามักถ้าชอบตามถ้าบ่มักบ่ชอบก็ปล่อยผ่านได้เนาะจ้าสำหรับ34 43อยู่ชุดกันเนาะจ้า อันนี้คือจับให้ตามสูตรเนาะ35ตามด้วย36อันนี้คือชุดกันจ้าสำหรับ3ตัวบน583 159 834 816นี่คือ3ตัวจ้ะ สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้าเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนว่าจ้าเผื่อมีตัวมักตัวชอบคือกัน3ตัวขอเน้นไปที่816 583กันขอเน้นไปที่36 81 82 57 59สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยมื้อนี้ก็ตามนี้เลยจ้ามักตัวใดชอบตัวใดมื้อนี้ก็ลองนำไปเปรียบเทียบอีกที่หนึ่งได้เนาะจ้ามื้อนี้ก็ขอให้มาปังๆละกันเนาะจ้า มักตัวใดชอบตัวใดลองนำไปเปรียบเทียบพิจารณาอีกที่หนึ่งเนาะจ้าก็ขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางโชคดีมีไส้กันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเราจะสวัสดีจ้า